วันมาเลเซีย โค้ชโย่งเขา แก แกปรับจากวันที่เล่นจากเวียดนามยังไงครับ นอกจากเรื่องของตัวผู้เล่นแล้วในแง่แทกติกวิธีการเล่นแกปรับยังไงครับ
คือแน่นอน เอ่อจริงๆแท็กติกก็ไม่ได้ปรับอะไรมากไม่ได้ปรับอะไรมากเพียงแต่ว่าเปลี่ยนตัวผู้เล่นพอเปลี่ยนตัวผู้เล่นเนี่ยเอ่อทางเลือกมันเยอะขึ้นยกตัวอย่างเช่นกับการเปลี่ยนใช้เป็นเอ่อชานรงค์พรหมศรีแก้วมาอยู่ทางด้านซ้ายเล่นในพื้นที่
ครับ อืม
half space เอ่อในช่วงเกมแรกเขาถูกเปลี่ยนตัวออกแล้วก็เอ่อเอาคนอื่นมาแทนเนี่ยพื้นที่ตรงนี้พื้นที่
ครับ
half space ทางด้านขวาเนี่ยเอ่อมันเป็นพื้นที่ที่เหมาะกับผู้เล่นที่มีถนัดเท้าซ้ายที่เราเคยคุยกันบ่อยๆอ่ะ
อืม อาครับ
เกมนี้จุดสำคัญเลยจุดสำคัญเลยคือโค้ชโย่งเอาชานรงค์มาเล่นแล้วก็ใส่แท็กติกในเรื่องของการร่วมเล่นสามคนระหว่าง
ๆอืม อืม
สุพนัทเอกนิตแล้วก็ชานรงค์ซึ่งมันเป็นในเรื่องของการเลี้ยงตัดในแล้วก็สร้าง timing ในการไม่ว่าจะเฉาะฝั่งตรงข้ามหรือการวิ่งทะลุลายอันเนี้ยแท็กติกตรงเนี้ยมันมาใช้สำเร็จมันมันโชคดีด้วยที่ว่าเกมเนี้ยเอ่อมาเลเซียเปิดมีพื้นที่ให้เราเฉาะด้วย
อืม อ่า คือ คือด้วย ด้วยสถานการณ์ของมาเลเซียมัน มันกลายเป็นว่ามันเข้าทางเราด้วยแบบนั้นเปล่าพี่?
ครับ ครับครับใช่ครับถูกต้องครับแล้วก็เราได้ประตูเร็วด้วยประกอบกับแท็กติกที่วางไปก็ก็ถือว่าถือยอดเยี่ยมการเปลี่ยนตัวสำคัญที่สุดนะฮะการปรับเป็นสิบเอ็ดตัวแรกเป็นชุดนี้คือสำคัญที่สุดแท็กติกเนี่ยคงจะไม่ได้มีเปลี่ยนอะไรมากแต่พอนักเตะเปลี่ยนคุณสมบัติของนักเตะเปลี่ยนกองหน้าสุพนัทเหมือนตามีการเคลื่อนที่ได้มากกว่าเจ้าไม้
อืม ครับ อืม อืม
ปีกสามารถเฉาะจากซ้ายมาขวาขวามาซ้ายได้มิดฟิลด์สามารถออกบอลได้คุมเกมได้ไม่ว่าจะเป็นเบนเดวิดเอ่อกฤษดากาแมนมันมันทำให้มันทำให้แท็กติกเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัติ
ครับ